สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำไข่เจียวมะระกันนะคะ แต่เราจะมีวิธีไหนคะที่จะทำให้มะระของเราอะค่ะ ขมน้อยหรือว่าไม่ขมเลย ความขมของมะระนะคะอยู่ที่ไส้ค่ะ เราต้องขูดไส้มะระออกให้หมดนะคะ จากนั้นให้เรานำมะระมาซอยค่ะ ซอยบางๆแบบนี้นะคะ ใช้วิธีเดียวกันกับที่เราจะนำมะระไปผัดเลยค่ะ นี่นะคะ พอซอยเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นวิธีลดความขมของมะระค่ะ เราจะใส่เกลือลงไป1ช้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเคล้ามะระค่ะ เคล้าเบาๆนะคะ จะเป็นการคั้นน้ำ คั้นเอาความขมของมะระออกมาค่ะ เคล้าแบบเบาๆมือนะคะ ค่อยๆขยำค่ะ ความเค็มของเกลือนะคะ จะดึงความขมของมะระออกมาค่ะ แต่ถามว่าถ้าทำวิธีนี้แล้วนะคะมะระจะขมไหมนะคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ที่จะไม่มีความขมเลย แต่วิธีที่ทำนี้นะคะ เพื่อลดความขมของมะระ ให้มะระมีความขมน้อย พอเราคั้นไปสักพักนะคะ มะระก็จะมีความนิ่มค่ะ แล้วก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องขยำแรงนะคะ ค่อยๆเคล้าค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามะระของลักนะคะ ยังเป็นชิ้นสวยอยู่ น้ำของมะระออกมาเยอะพอสมควรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมะระไปล้างกันนะคะ ล้างมะระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างไปประมาณ 3-4 น้ำค่ะ เพื่อลดความเค็มนะคะ พอเราชิมดูค่ะ พอหมดความเค็มแล้วก็ให้เราบีบน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนค่ะ ใส่แป้งลงไปเพื่อให้ดูดความชื้นค่ะ ไม่ให้น้ำในตัวของมะระออกมาเวลาทอดนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำของมะระออกมาเวลาทอดค่ะ จะทำให้เราทอดไข่ออกมาสีไม่สวยนะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวค่ะ ถ้าใครชอบน้ำมันหอยก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ปรุงรสตามชอบแล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดกันนะคะ ขั้นตอนในการทอดเราจะใช้ไฟกลางทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนให้เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ร้อนจัดนะคะ แล้วให้เราคนเพื่อให้สุกตรงกลางค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ให้เราหยุดคนค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวมะระสุกได้ที่แล้วนะคะ ไข่เจียวมะระสีเหลืองสวยเลยค่ะ ไข่เจียวมะระแสนอร่อยที่มีความขมน้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้รักด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้รักไปก่อน สวัสดีค่ะ